ม้างกาย เปิดตาใน โดยหลวงปู่หลุย จันทสาโร คนเราส่วนใหญ่ใช้ตาเนื้อ มองเห็นแต่สิ่งภายนอก เห็นร่างกายว่าเป็นเรา เป็นของเรา เห็นทุกอย่างตามที่ตาเห็น แต่ไม่เคยมองเห็นตาใน ที่เห็นความจริงของใจตัวเองเลย หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเคยเดินธุดงค์ ไปอยู่ในถ้ำกลางป่าลึก เพื่อฝึกจิตให้สงบ และดูให้รู้ว่า กายนี้แท้จริงเป็นอย่างไร ท่านเรียกวิธีนี้ว่า ม้างกาย หมายถึงการรื้อกายออกด้วยสติและปัญญา มองให้เห็นว่า ทุกส่วนของร่างกายไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา พอเห็นกายตามความจริง ใจก็เริ่มเบา ไม่ยึด ไม่หลง เมื่อกายถูกม้างด้วยปัญญา ตาในก็เปิดขึ้น เห็นธรรม เห็นใจ เห็นความจริงของชีวิตอย่างที่มันเป็น เรามารับฟังเรื่องราวคำสอน เกี่ยวกับเรื่องม้างกายกันครับ จากหนังสือชีวประวัติ หลวงปู่หลุยจันทสาโร โครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่ม 8 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย เมื่อออกพรรษา ปีพ.ศ. 2475 หลวงปู่หลุยจันทสาโร ได้อยู่ในพรรษาที่ 8 หลวงปู่หลุยท่านได้เล่าว่า เมื่อท่านได้พิจารณาถึงตัวของท่านเอง ก็คิดว่ายังไม่มีภูมิธรรมที่จะทันหน้าทันตาหมู่เพื่อนได้ ด้วยความเพียรและอุบายยังอ่อนอยู่มาก หลวงปู่หลุยจึงดำริที่จะออกธุดงค์ไปปรารภความเพียรให้ยิ่งขึ้นไป ท่านได้กราบลาครูอาจารย์ และเพื่อนสหธรรมิก ตลอดจนศรัทธาญาติโยมเพื่อออกธุดงค์ต่อไป หลวงปู่หลุยได้ธุดงค์ไปทางอำเภอท่าอุเทน แล้วลงใต้เรื่อยมาตามแนวลำน้ำโขง มายังนครพนม ธาตุพนม มุกดาหาร แล้วไปอุบลราชธานี เพื่อกราบหลวงปู่เสากันตสีโล ในช่วงนั้น หลวงปู่อยู่ในขั้นแสวงหา ท่านรู้สึกว่าตัวท่านเอง ยังขาดที่พึ่งอยู่มาก ตั้งแต่พระอาจารย์บุญ พระอาจารย์องค์แรกของท่านมรณภาพไป ท่านก็คิดที่จะเสาะหาครูบาอาจารย์องค์ใหม่ ที่พอจะอาศัยอ้างอิงเป็นหลักยึดถือได้ หวังจะไปยึดอิงกับพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต กราบขอเป็นศิษย์ให้ท่านเมตตา สั่งสอนอบรม ช่วยกระหน่ำฟาดฟันกิเลสให้ แต่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่าน ก็ธุดงค์หลบหลีกเร้นหมู่ศิษย์ไปทางภาคเหนือนั่นแล้ว ได้อยู่ใกล้ชิด รับการอบรมจากท่านพระอาจารย์สิงห์ แต่ก็ยังไม่จุใจ เพราะพระอาจารย์สิงห์ ท่านรับภาระอบรมสั่งสอนพระเณรหมู่ใหญ่ รวมทั้งให้การอบรมประชาชนจำนวนมาก เวลาที่จะเคี่ยวเข็นศิษย์แต่ละองค์จึงมีไม่มากนัก จำเป็น ต้องฝึกหัดทำความเพียรด้วยตนเอง ให้ยิ่งยวดมากขึ้น พร้อมทั้งมีครูบาอาจารย์ที่คอยช่วยแนะอุบายและชี้แนวทางให้ เมื่อมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่หลุย ได้เข้ากราบ หลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล เห็นเป็นโอกาสที่จะได้อยู่ศึกษาอุบายธรรมจากท่าน จึงได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้ และถวายตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล ได้พาคณะศิษย์เดินธุดงค์รอนแรม มาจากอุบลราชธานี มาพักอยู่ในเขตจังหวัดสกลนคร หลวงปู่ใหญ่ ได้แนะนำให้หลวงปู่หลุยจันทสาโร แยกไปทำความเพียรอยู่องค์เดียว ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ในเขตอำเภอกุดบาก หลวงปู่หลุยท่านได้เล่าถึงถ้ำนั้นว่า ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำโพนงาม อยู่บนภูเขา ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างหมู่บ้าน 3-4 หมู่บ้าน คือบ้านโพนงาม บ้านหนองสไน และบ้านโพนสว่าง อยู่ในเขตตำบลผักคำพู ถ้าเราเดินทางบนทางหลวง 213 จากกาฬสินธุ์ ข้ามเทือกเขาภูพาน ก็ถึงตัวเมืองสกลนคร จะมีทางแยกซ้ายมือไปอำเภอกุดบาก และก่อนถึงสกลนคร ราว 20 กิโลเมตร มีทางแยกซ้าย หมายเลข 2106 ไปบ้านผักคำพู ผ่านบ้านโพนงาม และวัดป่าบ้านหนองผือ ที่พำนักครั้งสุดท้าย ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้ำโพนงาม อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่กี่กิโลเมตร แต่ในสมัยนั้น ยังเป็นป่าเป็นดงพงทึบอยู่ ระยะทางเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็ดูไกลแสนไกล เมื่อหลวงปู่ใหญ่เสาบอกว่า ให้ไปภาวนาในถ้ำบนเขาโน่น ท่านก็แบกกลด ขึ้นภูเขาไป โดยไม่ต้องถามถึงเหตุผลใดๆเลย หลวงปู่หลุยท่านได้เล่าว่า ท่านผ่านเข้ามา8 พรรษาแล้ว ถ้าจะนับรวมกับที่บวช ในคณะมหานิกาย1 พรรษา กับบวชในคณะธรรมยุตคราวแรกอีก1 พรรษา ก็เท่ากับใช้ชีวิตบรรพชิตติดต่อกันถึง10 พรรษา ซึ่งท่านก็ได้ออกธุดงค์ทุกปี แต่เป็นการไปอย่างที่เรียกว่า อยู่ในรัศมีบุญของครูอาจารย์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะในช่วง6 พรรษาแรก ในคณะธรรมยุต ท่านพระอาจารย์บุญจะนำไปเกือบตลอด ต่อมาได้ติดตามท่านพระอาจารย์สิงห์ และการธุดงค์ทางไกลครั้งนี้ ก็ได้หลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล ให้การดูแลเช่นกัน ที่ได้ธุดงค์องค์เดียวไปที่ต่างๆก็เป็นป่าเขาใกล้ๆกับรัศมีครูบาอาจารย์ หรือไปในที่เป็นป่าโปร่ง ไม่ลึกลับซับซ้อนน่ากลัวเท่าใดนัก การที่หลวงปู่ใหญ่เสา ส่งให้ไปภาวนาที่ถ้ำโพนงามในครั้งนี้ จึงเท่ากับเป็นการสอบไล่ใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเลยทีเดียว หลวงปู่หลุย ท่านได้เล่าถึงการเดินทางไปถ้ำโพนงาม ตามคำแนะนำของหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโลว่า หลวงปู่มองเห็นยอดเขา แล้วก็หมายตาไว้ว่าจะต้องขึ้นไปบนโน้น ชาวบ้านชี้ให้ดูว่าถ้ำอยู่ตรงนั้น หมู่ไม้นั้น ลิบๆโน่น ยอดยาวนั้น หลวงปู่บอกว่า เห็นแต่ยอดไม้สูงแผ่กิ่งก้านต่อเนื่องกัน ราวกับทะเลสีเขียว ดูไม่ไกลเท่าไหร่ แต่พอเดินไปเดินไป พบภูเขาเป็นแท่งหินใหญ่ขวางหน้าอยู่ ไม่มีทางไป ก็ต้องย้อนกลับมาตั้งหลักใหม่ สมัยนั้นป่ายังเป็นป่ารกชัฏ ต้นไม้สูงใหญ่มืดครึ้ม ทางเดินในป่าก็แทบไม่มี เพราะฝนเพิ่งตกใหม่ๆไม้อ่อนระบาดกลบทางเดินของพรานป่าหมด เคราะห์ดีที่ยังพอมีชาวบ้านเดินทางไปส่ง เขาถือมีดพระไปด้วย จึงพอตัดฟันกิ่งไม้แหวกเป็นช่องทางให้เดินขึ้นไปได้ หลวงปู่เล่าถึงการเดินทางว่าการออกเดินทางตั้งแต่ฉันจังหัน เสร็จในตอนเช้า กว่าจะขึ้นไปได้ถึงบนถ้ำก็ตกบ่าย สภาพภูเขาส่วนใหญ่ เป็นหินผาแท่งทึบ บางแห่ง ก็ดูราวกับเป็นหินเนื้อเดียวกัน แต่เมื่อสังเกตให้ดี จะเห็นว่าเบื้องหลังต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นเบียดเสียดกันนั้น มีชะเงื้อมหินเป็นแผ่นผาวางซ้อนกันอยู่ ระหว่างรอยต่อพรานหินด้านล่าง และเงื้อมผาที่เป็นแผ่นเรียบแผ่ชะโงกอยู่ด้านบนนั้น มีจอมปลวกและเถาวัลย์ต้นไม้เล็กๆขึ้นอยู่เต็ม แต่ถ้าหากรื้อเถาวัลย์และต้นไม้เล็กพร้อมจอมปลวกออก ตกแต่งพื้นให้สะอาด ก็คงพออาศัยเป็นที่ภาวนา ทรมานกายได้เป็นอย่างดี ที่หลวงปู่ท่านเรียกว่าที่ภาวนาทรมานกาย ก็เพราะท่านเล็งเห็นว่า ความสูงของเพดานถ้ำ ซึ่งถ้าจะรื้อต้นไม้เปิดออกเป็นถ้ำแล้ว คงเพียงแค่สามารถนอนและนั่งเท่านั้น เวลานั่ง ศีรษะคงจะพอคือกับเพดานถ้ำพอดี เป็นการบังคับให้สติอยู่กับจิต ฝืนเผลอขยับตัวแรงไป ศีรษะจะต้องกระแทกกับเพดานหินแน่นอน ชาวบ้านผู้นำทางบอกกับหลวงปู่หลุยว่า ที่ชาวบ้านรู้จักกันทั่วไป ว่าถ้ำโพนงาม ตามที่หลวงปู่ใหญ่เสา บอกให้ศิษย์ของท่านไปอยู่ภาวนานั้น เป็นถ้ำใหญ่ยาวต่อเนื่องกันไปไกล แต่พื้นถ้ำซึ่งอาจราบเรียบ เมื่อครั้งพระธุดงค์รุ่นก่อนๆเคยมาทำความเพียรนนั้น บัดนี้ เมื่อเวลาผ่านมาเพียงฤดูหนึ่งหรือสองฤดู ใบไม้แห้งที่ร่วงทับถมลงมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็กลายเป็นปุ๋ยให้เกิดใบไม้สีเขียวขจี เกาะกอดอยู่บนพรานหิน หลวงปู่หลุยได้ให้ชาวบ้านรื้อพืชสีเขียวออก ส่วนใบไม้แห้งเหล่านั้น ก็ได้อาศัยกิ่งไผ่แขนงไม้บริเวณนั้น ที่ชาวบ้านช่วยกันหักมาให้ รวมเป็นกำแทนไม้กวาด ปัดกวาดออก ไม่นาน ก็พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างว่าพอใช้อาศัย เป็นที่สำหรับอยู่ทำความเพียรได้ ชาวบ้านช่วยกันตัดไม้ไผ่มาทุบแผ่ออกเป็นฟาก และหาเถาวัลย์บริเวณนั้น มาผูกมัดฟากให้ติดกัน และจะทำเป็นแคร่เล็กๆขนาดพอเป็นที่พักของร่างกาย ที่กว้างศอกยาววาหนาคืบได้ ยกสูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อย ให้พ้นจากมดตัวแดงแมงตัวน้อย ที่มักจะอาศัยพรานหินเป็นทางสัญจร ชาวบ้านช่วยจัดทำที่พักถวายท่านจนเสร็จ ก็รีบลากลับ บอกว่าเกรงจะไปมืดกลางทาง เดี๋ยวจะลำบาก หลวงปู่หลุยท่านได้ถามว่า ลำบากเรื่องอะไร พวกชาวบ้านก็เลยตอบว่า ลำบาก เพราะแถวนี้เจ้าป่าชุมมาก การเดินทางในเวลากลางคืนอันตรายมาก ชาวบ้านเลี่ยงไปใช้คำว่าเจ้าป่า เพราะคงไม่อยากใช้คำว่าเสือตรงๆ เขาบอกว่า พวกมันเคยคาบเอาชาวบ้านป่า ที่ออกมาหาหน่อไม้หน่อหวายบนเขา เอาไปกิน 2-3 รายแล้ว เจ้าป่าพวกนี้ชะล่าใจมาก บางทีถึงกับออกไปล่าเหยื่อถึงที่ชายป่าทีเดียว เคยมาเอาวัวเอาควายจากในบ้านไปกินหลายครั้ง หลวงปู่หลุยได้เล่าว่า ฟังคนนำทางแล้วก็ออกเสียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังทำใจดีสู้ เมื่อชาวบ้านผู้นำทางลากลับไปแล้ว หลวงปู่หลุยก็รีบจัดบริขารเข้าที่เพื่อเตรียมภาวนา ความจริงแล้วบริขารของพระธุดงค์ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย บริขารของพระธุดงค์ทั่วไป มักจะมีเพียงบาตร กรด มุ้ง กาน้ำ ทำกรก เครื่องกรองน้ำ มีดโกน ผ้าสังฆติ และผ้าอาบเท่านั้น โดยเฉพาะผ้าอาบนั้น พระท่านใช้ได้สารพัดประโยชน์ นอกจากใช้นุ่งอาบน้ำตามชื่อแล้ว ยังใช้ประโยชน์อื่นด้วย ทั้งเช็ดตัว เช็ดบาตร เช็ดฝาบาตร ปัดกวาดแคร่ ปูแคร่ ใช้ห่อสังฆติเพื่อหนุนแทนหมอน รวมทั้งใช้คลุมศีรษะ เวลาแดดร้อน หรือเวลาอากาศหนาวเย็นด้วย ชาวบ้านที่นำทางบอกกับท่านว่า พรุ่งนี้เช้าจะช่วยกันหาบน้ำขึ้นมาถวายท่าน สัก 2-3 ครุ แต่ก็ยังไม่ใช่คำสัญญาที่แน่นอนอะไร ฉะนั้นหลวงปู่จึงต้องระวังการน้ำเป็นพิเศษ เพราะเป็นภาชนะอย่างเดียวที่ใส่น้ำขึ้นเขามา จะต้องใช้ทั้งฉัน ทั้งล้างหน้า ล้างตัว รวมทั้งจำเป็นจะต้องใช้ล้างเท้า ถ้าปล่อยให้หก หรือใช้โดยไม่ระมัดระวังก็จะลำบาก หลวงปู่ยังไม่มีโอกาส ได้ออกเดินสำรวจหาแหล่งน้ำบนเขา ซึ่งอาจจะมีน้ำฝน หลงเหลือค้างอยู่ ในแอ่งหินแอ่งใดแอ่งหนึ่งก็ได้ สมัยนั้น พระธุดงคกรรมฐานแทบจะไม่รู้จักไฟฉาย ถ่านไฟฉาย แม้แต่ไม้ขีดเทียนไขก็แสนจะหายาก หลวงปู่หลุยบอกว่า พระธุดงคกรรมฐานสมัยนั้น ต้องพึ่งพาแต่แสงไฟธรรมชาติ กลางวันก็อาศัยแสงอาทิตย์ กลางคืนก็แล้วแต่เดือนดาว จะให้ความเมตตาให้แสงสว่างเพียงใด ถ้าเดือนหงายก็ยังพอเห็นอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเป็นเดือนข้างแรม ก็เรียกว่ามืดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลยทีเดียว ในคืนแรกนั้น หลวงปู่บอกว่า ตอนแรกก็ยังดีอยู่ มองธรรมชาติรอบตัว ดูมีความสงบสงัด งามอยู่ ต้นไม้ก็สวย ฟ้าก็งาม แต่ไปไปก็ชักสลัวลง มืดลง คำบอกของชาวบ้านที่ว่าเสือชุม ก็ดูจะมากระซิบซ้ำซากอยู่ที่ข้างหู ทำให้รู้สึกกลัวๆเสียวๆชอบกล มองดูต้นไม้ ดูทะมึน ตะคุ่มตะคุ่ม ฟ้าก็มืด ดูสงัดวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ได้ยินเสียงเสือคำรามอยู่ไกลๆ หลวงปู่หลุยเคยได้ยินเสียงเสือ ครั้นอยู่วัดป่าหนองบัวซอ แต่เสียงนั้นก็ห่างอยู่ และกุฏิก็อยู่ในเขตวัด ดูไม่วังเวงหวาดเสียวเหมือนครั้งนี้ คืนแรกของหลวงปู่ที่ถ้ำโพนงาม เป็นคืนข้างแรมแก่ ตะวันลับขอบฟ้าเพียงไม่นาน ก็มืดจนมองไม่เห็นอะไร เพียงยื่นมือออกไปข้างหน้า ก็มองไม่เห็นแม้แต่แขนหรือปลายมือของเราเอง หลวงปู่บอกว่า เข้าใจในครั้งนั้นเลยกับคำพูดที่บอกว่า มืดเหมือนเข้าถ้ำ หลวงปู่หลุยได้บันทึกเอาไว้ว่า ภาวนาที่ถ้ำโพนงามนั้นดีเหลือที่สุด ภาวนากายเปลี่ยว จิตเปลี่ยว กายวิเวก จิตวิเวก เป็นอย่างไร แทบจะไม่ต้องมีใครมาอธิบายให้ฟัง กายเปลี่ยว จิตเปลี่ยวจริงๆ กายวิเวก จิตวิเวกจริงๆ หลวงปู่บอกว่า เสียงสัตว์ป่าร้องในเวลาค่ำคืน ดังแหวกความสงัดขึ้นมาเป็นระยะระยะ ยิ่งนึกถึงคำของชาวบ้านที่ว่า เสือชุม งูชุม ทำให้ยิ่งรู้สึกถึงความสงัดวังเวงมากยิ่งขึ้น หลวงปู่เล่าว่า เวลาอยู่ในถ้ำบนเขา ในป่า อย่าว่าแต่เสียงเสือเสียงช้างเลย แม้แต่เสียงเก้งที่ร้องแป๊บแป๊บลั่นขึ้นในความสงัดของราวป่า ก็ทำให้สะดุ้งตกใจได้โดยง่าย จิตสะดุ้งหดเข้า แนบแน่นอยู่กับพุทโธ ที่อาศัยเป็นสรณะที่พึ่ง รวมลงสู่สมาธิ หลวงปู่หลุยท่านบอกว่า เคราะห์ดีที่ท่านอยู่ถ้ำโพนงาม ในรอบแรกในปีพ.ศ. 2476 ถึง 2477 ไม่เคยพบเสืออย่างจังๆสักที ทั้งๆที่หลวงปู่ใหญ่เสา ส่งท่านมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อให้พบเสือ อาจเป็นเพราะ ระยะนั้นหลวงปู่ยังนึกกลัวๆอยู่ จึงภาวนาไม่อยากให้พบเสือ ถึงแม้จะมาอยู่ในแดนเสือ ก็ไม่ได้พบเสือเลย กระทั่งหลายปีต่อมา ท่านจึงได้พบเสืออย่างจังหน้า ก็แถวถ้ำบริเวณใกล้ๆกับถ้ำโพนงามนี้เอง หลังจากที่ท่าน ได้ธุดงค์วิเวก ไปไหนตอนไหนเสีย 5-6 ปี ทำให้ได้ทำอันน่าอัศจรรย์ใจ หลวงปู่หลุยได้กล่าวภายหลังว่า ความจริงที่กล่าวว่าเคราะห์ดี ที่ไม่ได้เจอเสือในครั้งแรกที่ถ้ำโพนงามนั้น ควรจะเรียกเคราะห์ร้ายมากกว่า เพราะถ้าหากเจอเสือแล้ว จะได้รู้ว่าเป็นเช่นไร ความกลัวจนถึงที่สุด ความกลัวจนถึงที่สุด ทำให้จิตกล้าขึ้นจนถึงที่สุดเช่นกัน ใครๆก็ต้องอยากพบเสือกันทั้งนั้น การไม่ได้พบเสือ จึงกลายเป็นเคราะห์ร้ายของพระกรรมฐานด้วยเหตุนี้ การมาอยู่ถ้ำโพนงามในช่วงแรกๆ ท่านว่าออกไปเดินเล่น เห็นรอยเท้าเสือหมาดๆเต็มไปหมด จะว่ากลัวหรือจะว่าไม่กลัวก็บอกไม่ถูก แต่ก็ต้องเอาเท้าไปเกลี่ยรอยเท้าเสือทิ้งเสีย ไม่อยากเห็นแม้แต่รอยเท้าของมัน นอกจากนี้ มีงูตัวโตๆแต่ก็ต่างคนต่างอยู่ แผ่เมตตาไปโดยรอบ แผ่เมตตาไปโดยไม่มีประมาณ ให้ทั้งเทพยดาอารักษ์อมนุษย์สัตว์ทั้งหลายโดยรอบ ความสงัดวิเวกบริบูรณ์จิตรวมง่าย บางวันถึง2 ครั้ง 3 ครั้ง หลวงปู่หลุยจันทสาโร บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ถ้ำโพนงามอยู่ระยะหนึ่ง เมื่อลงจากเขามาได้ข่าวว่า หลวงปู่ใหญ่เสาท่านเดินทางไปนครพนมแล้ว ขณะเดียวกัน หลวงปู่หลุยท่านพอใจความวิเวกที่นั่น จึงกลับขึ้นไปอธิษฐานจำพรรษาอยู่ณถ้ำโพนงามนั่นเอง ปีนั้นเป็นปีพ.ศ. 2476 หลวงปู่มีอายุพรรษา 9 วันหนึ่งหลวงปู่หลุยไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า มีแม่ชีอภิญญาสูง อยู่ที่วัดป่าบ้านสองคอน ภาวนาเก่งมาก รู้วาระจิตคนอื่นมีหูทิพตาทิพ อย่างเช่นเวลาไปฟังพระเทศน์ องค์ไหนไปติดที่ธรรมขั้นไหนๆแม่ชีจะรู้หมด บอกได้ถูกหมด ได้ยินว่าชื่อแม่ชีจันกับแม่ชียอ โดยเฉพาะแม่ชียอนั้นตาบอด แต่ทางธรรมะนั้นเลิศมาก ไม่ต้องอาศัยตาก็รู้เห็นทุกอย่างหมด เมื่อตาเนื้อเสีย ก็ไม่ต้องใช้ ใช้แต่ตาใน แม่ชีทั้งสองเป็นคนบ้านโพนสว่าง ใกล้บ้านหนองบัว อยู่ในเขตอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หลวงปู่สนใจเรื่องราวของแม่ชีทั้งสองนั้น พอดีกับช่วงออกพรรษา มีการทำบุญงานศพ ที่วัดป่าบ้านสองคอน วัดที่แม่ชีอยู่ หลวงปู่ได้รับนิมนต์ไปในงานนั้นด้วย หลวงปู่อ่อนญาณสิริ และหลวงปู่ฟั่นอาจโรก็ไปด้วย เมื่อทั้งสององค์ผลัดกันขึ้นเทศ แม่ชีก็ไปฟังเทศด้วย เมื่อหลวงปู่ถามว่า ท่านที่ขึ้นเทศนี้เป็นอย่างไร แม่ชีก็บอกให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ซึ่งชัดเจน ถูกต้องอย่างน่าประหลาดใจ หลวงปู่หลุยแปลกใจแม่ชีทำอย่างไร และรู้ได้อย่างไร แม่ชีได้กราบเรียนวิธีการภาวนาของตน ให้ท่านทราบโดยละเอียด ทำให้หลวงปู่ได้อุบายในทางปฏิบัติ จากแม่ชีทั้งสอง เป็นหนทางดำเนินในการปฏิบัติธรรมของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิจารณา กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน แบบที่หลวงปู่เทศนาอบรมศิษย์ภายหลัง โดยเรียกวิธีการม้างกายนี้เอง ม้างเป็นคำอีสาน แปลว่าแยกออกเป็นส่วนๆ หรือรื้อออก แยกออก เช่นม้างบ้าน ก็คือรื้อบ้าน แยกชิ้นส่วนของบ้าน ม้างกายก็คือรื้อกาย แยกออกเป็นชิ้นส่วน ต้องฝึกทำให้มาก ทำให้ยิ่ง จนเป็นอุคหานิมิต เป็นปฏิภาคนิมิต แล้วดำเนินวิปัสสนา ใช้ปัญญาทางธรรม พิจารณากายให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ ทุกขังอนิจจังอนัตตา หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านได้เล่าว่า พอท่านได้ฟังอุบายวิธีจากแม่ชีทั้งสอง ท่านก็แบกกลดขึ้นเขาไปทันที ไม่ได้รอแม้แต่จะอยู่ต่อไป จนให้งานที่ได้รับนิมนต์นั้นเสร็จเรียบร้อยเสียก่อน หลวงปู่ได้บันทึกถึงเหตุการณ์ครั้งฝึกวิธีม้างกายของท่าน ในเวลาอีก50 ปีต่อมา คือในพ.ศ. 2525 ขณะที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเจ้าผู้ค่า อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หลวงปู่บันทึกเหตุการณ์ย้อนหลังในครั้งนั้นว่า เราเข้าป่าหัดม้างกายอย่างเต็มที่ จนร่างกายเกิดวิบัติ จนกระดูกคล้ายๆออกจากกัน แม้เราเดินเสียงกรอบแกรบ แต่นานไปหาย มีกำลังทางจิต หลวงปู่เล่าถึงการทำความเพียรของท่าน ในช่วงนั้นว่า ท่านปฏิบัติไปอย่างลืมมืดลืมแจ้ง ลืมวันลืมคืนเลยทีเดียว โดยคิดว่า ผู้หญิงเขาทำได้ ทำไมเราจึงจะทำไม่ได้ จะแพ้ผู้หญิงเขาหรือไร ยิ่งคิด ก็ยิ่งเกิดมุมานะ เจริญอิทธิบาทสี่ หัดม้างกายอย่างเต็มสติปัญญาความสามารถ บันทึกของหลวงปู่หลุยเขียนไว้ว่า คล้ายกับกระดูกจะแยกออกจากกัน จะหลุดออกจากกันจริงๆเวลาเดิน ได้ยินเสียงกระดูกภายในกาย ลั่นดังกรอบแกรบตลอดเวลา บางโอกาสนึกสนุก ม้างต้นไม้แยกเป็นส่วนๆจนต้นไม้แตกลั่นดังเปรี้ยเปรี้ยทีเดียว ม้างก้อนหินภูเขา ดูจะสนุกที่สุด ม้างสิ่งใดสิ่งนั้นก็แทบจะแตกแยกละเอียด ลงเป็นพัดธุลี กำหนดใหม่ให้กายนั้นสิ่งนั้น กลับรวมรูปขึ้นมาใหม่ กำหนดให้ทำลายลงเป็นผุยผง รวมพรึบลง ขยายให้ใหญ่ปานภูเขา ย่อให้เล็กลงเหลือแทบเท่าหัวไม้ขีด สิ่งของบุคคล ทำได้คล่องแคล่วว่องไว มันช่างสนุกจริงๆหลวงปู่เล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดที่ฝึกเรียนม้างกายว่า เมื่อม้างกายได้ใหม่ๆก็เกิดอาการร้อนวิชา ลองม้างกายคนที่พบเห็น พบใครก็ลองม้างกายคนผู้นั้นดู ผลพลอยได้คือ หลังจากม้างกายบุคคลใดแล้ว ก็จะรู้วาระจิตบุคคลนั้นด้วย คิดในใจอย่างไร เคยทำอะไรมา และจะทำอะไรต่อไป จะมีของแถมเป็นปรจิตวิชารู้ใจคนอื่น อตีตังสยานรู้เหตุการณ์ในอดีต อนาคตังสยาน รู้เหตุการณ์ในอนาคตเหล่านี้ตามมาด้วย ระหว่างที่หลวงปู่หลุย มาอยู่ที่ถ้ำโพนงามนั้น ท่านว่าท่านได้ยินเสียงเทวดา และเสียงพระอรหันต์สวดมนต์ ต่อมามีพระและเณรตามมาอยู่ภาวนาด้วยอีก2 องค์ หลวงปู่บอกว่า ทั้ง3 องค์ต่างก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เช่นนี้ มาภายหลัง หลวงปู่ได้กราบเรียนถามท่านหลวงปู่มั่น และเล่าเรื่องเสียงสวดมนต์ที่ได้ยินให้ท่านฟัง ซึ่งหลวงปู่มั่น ก็ได้รับรองว่าเป็นจริง ตามที่หลวงปู่ได้ประสบ และหลวงปู่หลุยท่านได้เล่าอีกว่าการมาอยู่ที่ถ้ำโพนงามนี้ ทำให้ท่านได้เห็นพญานาคเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย เป็นเวลาระหว่างที่ท่านกำลังพักผ่อน หลังจากทำความเพียรมาอย่างหนัก จึงออกมาเดินเล่นตามป่าเขา และเล่นพิจารณาการม้างกายไปด้วย ขณะที่ท่านเล่นม้างต้นไม้ให้แตกเปรี้ยๆก็เห็นพญานาคมาเล่นกันเอาดินตมดินโคลนมาปาใส่กัน ดินบางก้อนขึ้นไปติดบนยอดยางทีเดียว ท่านว่ารูปร่างพญานาคก็คล้ายกับที่เราเห็นหน้ากระไม้ขีดไฟ หรือที่เขาปั้นไว้ตามหน้าโบสถ์บันไดนาคอะไรเหล่านั้น ในเวลาที่เขาไม่ได้เนรมิตกายให้เป็นอย่างอื่น การม้างกายนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย มันก็คือการหัดมองร่างกายนี้ด้วยสติ ว่ามันไม่เที่ยง เป็นของชั่วคราวที่เรายืมใช้ ทุกวันเราก็เห็นอยู่ แก่ลง ป่วยบ้างเหนื่อยบ้าง เจ็บบ้าง แต่มักไม่เคยหยุดคิดว่า ทั้งหมดนี้เป็นธรรมดาของกาย เมื่อใจของเรายอมรับความจริงได้ ก็เหมือนเรารื้อบ้านเก่าออกจากใจ เหลือแต่ใจที่โปร่งโล่งเบา ตรงนั้นแหละครับ ที่เรียกว่าตาในเปิด คือเห็นความจริงของชีวิต เห็นว่ากายไม่ใช่เรา ใจก็ไม่ต้องแบกอีกต่อไป เพราะสุดท้ายสิ่งที่ต้องดูให้รู้ไม่ได้อยู่ข้างนอกเลย แต่อยู่ในกายของเรานี่เองครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ